อา
ตามที่จริงมันต้องกองจึ้มกึ้มพี่เพียงเพียเงิน
ว้า
มันค่อยแมน
อืม
โอ้ยมันสิมีอีกบ่เนาะจังซี่
ยังว่า
บนล่างเลยพ่อเนาะ
บนล่างเลยสองงวดแล้วแหม
เออ
มันเป็นหยังก็ได้หน่อยนิดหน่อยนิดอยู่จังซี่ล่ะก็คือคนแปดซองนี่ก็บนล่าง
ซื้อ ซื้อได้เป็นโถกเลย
เนี่ยได้เป็นหกเลย
เจ็ดหนึ่งกับหนึ่ง้เจ็ดกับหนึ่งหก
โอ รับจนหมดแมตช์บ่พ่อ
เขาถือกน้ำหลายถือก
ถือกหลายครับ คนถือกหลาย
เอฟซีถือกเบิดว่าแต่เขาติดตามพ่อจ่อย
แมนครับเพราะว่าพ่อจ่อยนี่สิว่าเลขสิออกอยู่นำบั้งไฟ
อ่า
อืม
แม่นอยู่
อืม
<laughs> พากันตีกันหัวซัก
เลขสิออกอยู่นำบั้งไฟแล้วระวังเลขกบกับบั้งไฟนี่ซ้ำๆกัน
อืม เอฟ ซี ว่าเจ็ดหนึ่งเลยบอกเลยบั้งไฟ
เออเกตหนึ่งเกตหนึ่งตัวพ่อจ่อยก็เป็นเกตว่าซั่นบั้งไฟก็บั้งหนึ่งว่าซั่น
ว่า จ้า จ้า
ป๊าดโธ่ว่ะ
ว่าตีแม่นแท้โอ้ย ให้เพิ่นตีให้เด้อพ่อจ่อยเพิ่นตีแม่นคักเด้
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่
เก้านี่นะอีหลีเราว่าพ่อจ่อยเป็นเจ็ดบ่
คันมักคันมักเก้าหนึ่งก็ปิ้นหัวลงตัวว่าซั่น
เป็นสิบหกเนาะ
อืม
เออเป็นสิบหกซั่นตัวว่าซั่น
อืม
ครับ
โอ้ย
โอ้ย
ก็ฟาดนำทั้งบนทั้งล่างกอมข้องนั่ง
ได้
กอมของน้องเลย
พ่อจ่อยได้หลายบ่หั่นนี่
ก็ได้หลายอยู่ครับแต่ว่าหั้งบ่ปานใด
จ้าก็ยังดีเนาะ
บนล่างเลยบอกพ่อ
น่ะบนล่างเลยล่ะถือ
อือ
โอ
ทึ่งสิบเจ็ดทึ่งสิบหกทึ่ง
้
เออ
นั่นเลยบนล่างเลย
สิบเก้าเพิ่นก็ปีนหัวเนาะเพิ่นซื้อกันไว้เนาะ
ปิ้นหัวลง คันมันออกสิบเก้าติ
เออ
บ่ต้องถาม
หลาย <laughs> สิว่า
บ่ต้องถามว่าได้หลายได้น้อย
เออสิว่าขี้คุยว่าติ
เออ
อืมว่าสิว่าขี้คุย
ป๊าด
ไปนำผู้เพิ่นตีก่อนครับ
อ
อืมื
ม
ศูนย์เก้าหนึ่งครับพ่อจ่อยไปพ่อจ่อยดึกบักศูนย์บักเก้าศูนย์แล้วก็บักเก้าหนึ่งครับ
อืม
ครับ
หนักหน่วงเลยเจ็ดเก้าอีก
อืม
อืม
โอ้
คันแม่นพ่อจ่อยว่ากบนี่มันสิบ่เป็นตัวหนึ่งบ่คนคือบ่เว้าถึงจักเที่ยบั้งไฟบั้งหนึ่งพ่อจ่อยแบกไปมันสิบ่เป็นเจ็ดหนึ่งบ่พ่อจ่อยก็บ่ได้ว่าอยู่ที่คนที่บ่เว้าจักเที่ยเลขตัวนี้
เออ
มียายหนึ่งเรามาเราโทรมาอย่างไวเลย
ครับ
ที่พ่อจ่อยออกคลิปไปแล้ว
อืม
บ่แม่นพ่อจ่อยบ่แม่นว่าซั่นมันสิคือคนแปดศอกติว่าซั่น้
โอ
เราสิเลี้ยงมาเลยเลขที่พ่อจ่อยฟังฝันน่ะ
ครับ
แล้วว่าบ่แม่นว่าซั่นพ่อจ่อยเป็นเจ็ดว่าซั่นบั้งไฟหนึ่งบั้งหนึ่งว่าซั่นเป็นเจ็ดหนึ่งว่าซั่นซื้อเอาโลดถูกแล้วว่าซั่นมันขึ้นไปมันอยู่อิงติ่ง
ครับ อืม
อืม
เพิ่นว่ามันถูกแล้ว
อืม เพิ่นว่ามันถูกแล้ว
พ่อจ่อยสิบ่
แม่นเลยเนาะ
พ่อจ่อยสิบ่ปล่อยเลขฝันพ่อจ่อยต่องวดพ่อจ่อยสิให้
อืม ค่ะ
เอฟ ซี ตีแล้วพ่อจ่อยค่อยสิปล่อยครับ
ให้เอฟ
อ๋อ จะให้
ซีตีซะก่อน
เอฟซี แปลเอง
แม่นครับ
แปลว่าฝันแล้วเอา
ฝันแล้วครับแต่ว่าบ่ทันมั่นใจครับแต่ว่าพ่อจ่อยสิปล่อยตัวนี้ก่อนครับ
ให้เอเอ่อปล่อยไปพ่อืฟังๆก่อนเอาฝันจั่งใดจ้ะพ่อ
อ ม อืม ฝัน ฝัน ฝันจั่งใดพ่อ
ก็พ่อจ่อยสิบ่ทันได้ได้เว้าครับเพราะว่าหนึ่งมันก็ มันบ่ทันคักปานใดจังซี่ล่ะ
อืม
ให้มันคักๆก่อนจั่งค่อยพ่อจ่อยมันค่อยสิเว้า
ฝันเป็น
ให้มัน
อืม
ลางๆบ่
แจ้งๆคือจังเลขบั้งไฟพ่อจ่อยมันค่อยสิเว้าครับ
อื
อืม
ม
เพราะว่าหนึ่งมันก็บ่ปานใดเมื่อคืนนี่บ่ปานใด
ครับ
ฝันบ่ปานใด
อืม
พอเว้าให้ฟังได้บ่ค่ะ
คือสรุปคือสรุปแล้วคือคือมันบ่แกล้งนะคือมันบ่แกล้งแม่นเฮาแม่นเฮาสอนไปมันก็บ่เป็นเลขเป็นเบอร์จังซี่แหม
อืมๆ
ครับ
อ๋อ
ก็สิบ่อยากบ่ซั่นบ่อยากเว้าไปเรื่องความฝันคันมันคือเลขบั้งไฟนี่คือออกได้เลยมันแจ้งมันขาวโพดหนึ่งบ่มีผู้แข่งเจ้าได้ดอกพ่อใหญ่จ้อยเขาก็บอก
อืม
อืม
นี่ล่ะก็พ่อใหญ่จ้อยสิว่าถูกถูกแล้วเลขนั่น
ครับ
เก่งเลขบั้งไฟนี่เก่งที่สุดอืมเลขบั้งไฟนี่เก่งเก่ง
เลขบั้งไฟนี่เก่งที่สุดแล้วเนาะพ่อจ่อยเนาะ
อืม แม่นครับผู้ใดบ่ถือกับงวดงวดนี้ถ้าเอาครับถ้าเอาเลขความ
อืม
อืมๆ
ฝันพ่อจ่อยครับ
ส่วนมากนี่เป็นเลขความฝันเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเลขความฝันพ่อจ่อยนี่สิบ่เคยหลุดครับ
ค่ะ
เข้าทุกงวดครับเข้าทุกงวดก็ดีใจนำผู้ใดก็เสียใจนำผู้บ่ได้ครับผู้บ่ได้ก็คือเอาแต่ตัวหนักจังซี่ล่ะ
อืม
เอาแต่ตัวหนักก็คือเก้าหนึ่งผู้ใดก็ฟาดแต่เก้าหนึ่งครับพ่อใหญ่จ้อยก็ฟาดคือกันฟาดหลายคือกันครับ
แม่นอยู่ บ่ปีนหัวเนาะ
บาดนี้พ่อใหญ่จ้อยก็เลยว่าเพิ่นว่านั่นอย่าซื้อแต่เก้าหนึ่งหลายอันสิบหกนั่นแหละตัวศาสตร์มันแน่ว่าซั่น
อืม
ครับ
เพิ่นเว้าครับ
อืม
สิบหกแม่นบ่
แม่น
เฮาก็มื้อนั้นเราก็บ่ได้ปีนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ได้เทิงบนเทิงล่างเด้อัน
ไปทั้งบนทั้งล่าง
อิหยังก็
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง
อืม แม่น
เราก็เป็นเจ็ดหกหนึ่งโอ้ยเนาะ <laughs> ทั้งบนทั้งล่าง
อืม ทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้ฝันฝันบ่เป็นเรื่องบ่พ่อ
แบบเดียวแบบเดียวกันกับคนแปดศอกเลย
อื
ครับ
เลขบั้งไฟนี่มันสิมาบนล่างคือกันเลย
ม
อืม
นั่นล่ะมันสิมาบนล่างเลย
อืม สิมาบนมาล่างเลย
แต่ว่า แต่ว่าพ่อจ้อยนี่ขั้นขั้นบ่แกล้งบ่ขาวนี่พ่อจ้อยสิบ่ปล่อยเลขเลขความฝันพ่อจ้อยน่ะ
ครับ
อืม
ปล่อยไปมันก็บ่ถือดอก
เอามันชัวร์ๆเลยนะพ่อเนาะ
อืมแม่นเอามันชั่วๆเอามันชั่วๆแล้วเฮามาเบิ่งแล้วว่าเลขตัวนี้สิออกสิถูกเฮาจึงค่อยมั่นใจว่าเลขมันสิออกอยู่นำบั้งไฟ
อืม
คือพ่อจ้อยเว้างวดมื้อนึงนั่นครับ
ค่ะ
เลขมันสิออกอยู่นำบั้งไฟผู้ใดหนีจากบั้งไฟคือบ่ได้เงิน
อืม
แม่นอยู่
พ่อจ้อยก็บอกเลย
เลาว่าอยู่
อ่านั่นล่ะพ่อจ้อยต้องมั่นใจจังซั่นก่อนพ่อจ้อยสิปล่อยครับ
ครับ
เพราะว่าเลขเลขตัวนี้มีคนเอาหาเอามาให้พ่อจ้อยให้ปล่อยครับ
โอ้โห เนี่ยที่ส่งมาให้เนี่ยนะครับพ่อ
เลขตัว แม่นครับเลขที่พ่อจ้อยสิปล่อยในในคลิปแรกของโอปอครับ
วันนี้ ครับผม
อืม
นั่นล่ะ
แต่ว่าอันมื้อนี้ก็เป็นความฝันบ่เอามาให้
เป็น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 เลขมีที่มาเปล่าพ่อ
บ่บ่ครับ
เลขมีที่มาแต่
แม่นครับ
โอ้ วันนี้ทำไมปล่อยหัววันเนี่ยพ่อ
ว่าหั้น
ปล่อยเลย
อ้าวอันนี้
อืม
อันนี้เลขมีที่มาบ่จ้า
แม่นครับ
อืม
โอ้แต่บ่ทันได้ ว่าเกี่ยวกับฝัน
แม่นครับ
ปล่อยไปคร่าวๆไปเสี่ยงเบิ่งก่อนพ่อจ่อยก็ฝันบ่ทันคักแม่นบ่ค่ะงวดนี้
แม่นครับ แม่นครับ คันเฮาฝันจื้อบ่ได้บ่เป็นเลขครับพ่อ
แม่น
ครับ
จ่อยบอกรถผู้ใดฝันจื้อบ่ได้อย่าไปอย่าไปคิดครับ ต้องคือเฮานั่งเว้ากันอยู่นี่มันค่อยแม่นครับ
อืม
เอ้าแล้วบัดนี้เลขตัวนี้นั่นบ่แม่นเลขฝันล่ะเลขเลขมาจั่งใดค่ะ
เลขมีที่มาครับ
เลขมีที่มา
เพิ่นส่งมาให้พ่อจ่อยปล่อยครับ
อืม
ส่งต่องวดมาเลยเปล่าพ่อ
แม่นครับ เลขออกก็ส่งมาเลยครับ
โอ้
เพราะว่าเลขงวดบางหนึ่งกับเขาครับ
ครับ อืม
เพราะว่าพ่อจ่อยนี่สิเบิ่งแล้วเบิ่งอีกพ่อจ่อยก็สิกล้าปล่อยจังซี่ล่ะพ่อจ่อยเห็นงวดหนึ่งแล้วครับ เข้างวดบางหนึ่งเข้าครับ เลขซุมนี้
อืม
แล้วพ่อจ่อยก็
แต่ว่าของพ่อจ่อยนี่แม่นเลขความฝันนี่เนาะ
สิปล่อยให้เพิ่นจังซี่ล่ะ แม่นครับ
คันฝันนี่สิแม่นเป็นพิเศษเด้เลขพ่อจ่อยก็ได้
ป๊าดพ่อจ่อยเอ่อออกมาจนสั่นเลยไหม
อืม
<laughs>
เลขถือทั้งบนบนทั้งล่างบ่ได้บ่ได้อีมาเล่นเทินถึกไหม
เออ
ครับ
แต่กี้มันคืออีมาเล่นเทินถึกซั่นดิบัดเลขเข้าบนล่างคือยังบ่ได้หลายซั่น
ยังบ่ได้หลาย
อืม
เออคือยังบ่ได้หลายคือยังบ่ได้คือยังสุกรซั่นนี่มันนี่หยังมาบังมาฆ่าไปดึงใส่แต่ตัวเดียวโพดดึงใส่บักเก้าหนึ่งนั่นแหม
อืมแม่นอยู่
ป๊าดซื้อปานใดก็บ่อิ่ม
ครับ
เขาบอกว่าเซาขายแล้วก็ยังไปถามเขาอยู่
<laughs>
อื
คือบ่กลับหัวเอาเนาะ
ม
พ่อจ่อยก็กลับอยู่แต่ว่ามันบ่ได้หลาย
บ่ได้หลาย
ครับ
อ่าคันออกเก้าหนึ่งกับเจ็ดเก้านี่บ่ต้องถามว่าได้หน่อยได้หลาย
อืม
ก็สิเจ็ดเก้ากับกบเต้นมาหาพ่อจ่อยนั่นล่ะ
ครับผม
กบมันมันไปเป็นหนึ่งบัดนี้ตัวหนึ่งกบตัวหนึ่งก็คือเลขบังไฟนี่มันค่อยคิ้วคัก
อืม
เลขบังไฟนี่ที่เพิ่นตีให้พ่อจ่อยนี่ป๊าดพ่อจ่อยสิเก็บไว้ในใจเลย
เก็บไว้ในใจเลยบ่พ่อ
โอ้ ยเนาะ
แม่น
ปัดโธ
สิ
่
สิเก็บไว้ในใจเลยเพราะว่าเพิ่นตียังมาคิ้วมาแม่นคักแท้พ่อจ่อยว่าซั่น
อืม คิ้วอีหลี
เจ้าก็เบิ่งแหน่เลขคนแปดศอกหั่นน่ะมันถือทั้งบนทั้งล่างเลขบังไฟนี่ก็สิถือทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วว่า
อืม
เราเก่งเติบอยู่อีนายเนี่ย
ครับ โอ้ แม่น ๆ เนาะ เขาแกแปลแม่นเนาะพ่อ
แม่นเลย
มันเป็น
เนาะ
เจ้าจะไปตียังมากไม่ไกลกล่องแล้วบอกเลยว่าเจ้าแบกบังไฟน่ะเจ้าก็เป็นเกตพ่อใหญ่จ่อยว่าซั่นบังไฟก็บังเดียวบังหนึ่งว่า
อืม
ครับ
ซั่น
เออ <laughs> เราคิดได้เดะลางเที่ยเราคิดว่าซั้นเดะเนาะต้องให้
<laughs> แม่น
เอฟ ซีตีช่วยนำ
ขึ้นไปพ่อใหญ่จ่อยบอกขึ้นไปมันนอนอิงติ่งนั่น
อืม
เลขคืออยู่แล้วเลขคือถูกแล้วแล้วว่า
อ้อ
จ้ะ
ป๊าดโทษซั่น
เนาะบ่ต้องไปตัวอื่นแน่เนาะพ่อเนาะอยู่คิงนิ่งนะ
แม่น อยู่คิงนิ่ง
อยู่คิงนิ่งเลยนะพ่อเนาะ
อืม บ่ติงแล้วก็บ่หยับบ่ขยันแล้วก็บ่มีผู้สิแข่งนำพร้อม
เออ
บ่มีผู้แข่งกับเจ้าดอกเขาบอกนั่นน่ะพ่อจ่อยสิจื้อไว้เลยเลขบังไฟนี่ครับพ่อจ่อยฝันแบบนี้
ครับ
บ่ต้องซื้อตัวอื่น
อืม
อืม
ถูกแล้ว
อืมถูกแล้ว
อืม
ก็คือเราว่าเลขสิถูกบนล่าง
ครับ
เราบอกว่าเลข เจ็ดอันเก้าหนึ่งนั่นก็หันหัวลงแล้วบอก
ไอ้เลขกบ
อืมเลขกบ
<chuckles>
เราบอกหันหัวลง
อืม
เป็นสิบหกเราบอก
ครับ
ซึ่งขนาดเลย
อืมเนาะ
ผู้เราตีให้ไหม
ครับผม
คักอีหลีว่ะ
ซึ่งอีหลีนี่พ่อจ่อยซึ่งอีหลีที่เพิ่นตีนี่เพิ่นสิบ่ตีอ้อมค้อมเพิ่นสิตีตรงๆเลย
อืม ตีแม่นเนาะพ่อเนาะ
อ่าพ่อจ่อยแบกบั้งไฟมันบ่บังบังหนึ่งมันบ่ว่าซั่น
ครับ
เกตหนึ่งแล้วบอก อันเลขอยู่ในหัวกบอันเกตเก้าหนึ่งมันบ่เราเราว่า
ครับผม
เกตเก้าหนึ่งก็ปิ้นหัวมันลงว่าซั่นเลขเก้ากับเลขหกนี่เป็นตัวเดียวกันเราบอกเลย
ครับ
อืม ว่างหั้นพ่อจ่อยอายุจักปีเกาะพ่อจ่อยว่า
หกสิบสามครับ
หกสิบสามเนาะ
อืม
แล้วส่วนมากเขาจะถามอายุ
อืม
อายุพ่อจ่อยว่าพ่อจ่อยอายุเท่าใดเพิ่นว่า
อืม
โอ้ ขึ้นคือ อั่น บั้งไฟ
โอ้ยอมรับอยู่ยอมรับอยู่ว่าบั้งไฟนอนจริงๆ
คักอีหลีเนาะอือ มันได้